แล้วเพิ่มเติมวันนี้ฮะทำให้สถานการณ์วันพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มเห็นความชัดเจนขึ้นว่า มีการ จะมีการปะทะทางความคิดกันอย่างแน่นอน ประธานวุฒิสภาฮะวันนี้มีรายงานข่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ทำความเห็นเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะมาตราสองห้าหกนะแล้วก็เพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่งเนี่ย จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติอย่างไร นะอันนี้รายงานข่าวว่าสำนักกฎหมายเนี่ยทำหนังสือเรื่องนี้สรุปพิจารณาแล้วเห็นว่า ต้องทำประชามติสามครั้ง ครั้งที่หนึ่งถามประชาชนก่อนเลย ว่าเห็นควรให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่า
อืม
ถามก่อนเลย นะก่อนจะไปทำอะไรอ่ะ เพราะประชาชนคือเจ้าของอำนาจอธิปไตย
อืม
แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้บังคับอยู่เนี่ยแล้วจะมา เขียนใหม่ทั้งฉบับ นะต้องถามก่อนว่าจะเอาอย่างนั้นไหมส่วนวิธีการจะเขียนใหม่ทั้งฉบับยังไงนั่นอีกเรื่องนึง
อืม เอาสเต็ปแรกก่อน
ไม่ใช่มารับหลักการวาระแรกก่อนนะอันนี้ ครั้งแรกนะ
ค่ะ
ส่วนครั้งที่สองทำเมื่อไหร่ ครั้งที่สองก็ทำเมื่อหลังจากผ่านครั้งที่หนึ่ง นำร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ที่เสนอแก้มาตราสองห้าหกบวกเพิ่มหมวดสิบห้าทับหนึ่งเนี่ยเสนอที่ประชุมร่วมรัฐสภา สภาเห็นชอบแล้ว นะจึงไปทำประชามติอีกทีหนึ่ง
อา
นะถ้าผ่านครั้งแรกแล้วนะ
ค่ะ
ค่อยมาไอ้ที่จะทำมันพรุ่งนี้
อืม
เสนอเข้าไปที่ประชุมรัฐสภานะสภาเห็นชอบแล้วค่อยไปทำประชามติอีกทีหนึ่ง คือต้องเห็นก่อนว่า ประชาชนเอาด้วยไหม
ค่ะ
ให้เขียนใหม่ทั้งฉบับอะหมายความว่าฉบับเดิมมันต้อง
อืม
หมายกับถูกฉีกทิ้งไปเลยอะนะประชาชนเอาด้วยไหม
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นถ้าผ่าน ค่อยไปคิดอ่านกันว่าจะไปตั้งสสรยังไงกระบวนการไปยังไง แล้วเอามาเสนอที่ประชุมรัฐสภา
ค่ะ
ถ้าที่ประชุมเห็นชอบแบบไหน เอาอันนั้นน่ะไปถามประชาชนว่าเอาด้วยกับสมาชิกรัฐสภาไหมทีนี้
อา
ไม่ใช่มาตั้งไข่จากสมาชิกรัฐสภาหรือนักการเมืองพรรคการเมืองบางพรรค
ค่ะ ถามประชาชนก่อน
ต้องตั้งไข่จากประชาชนก่อน
อันนี้ชัดเลย
แล้วอันเนี้ยทำหน้าที่แทนประชาชนในการไปหาแนวทาง เป็นมือเป็นไม้ไม่ใช่เป็นหัวแทนประชาชน ประชาชนต้องตัดสินใจก่อนว่าอยากได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมทั้งฉบับ ถ้าประชาชนโอเค
อืม
คุณต้องทำหน้าที่ผู้แทนปวงชนชาวไทยไปคิดหาแนวทางจะทำยังไงให้ได้ทั้งฉบับ
อืม
แล้วค่อยออกมาแบบจะอย่างอย่างที่เสนอกันเนี่ย
อา
นะ แล้วครั้งที่สามเมื่อไหร่ก็เมื่อสภาร่างไปร่างมาเรียบร้อยหมดนะเสนอต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาแล้วค่อยทำประชามติ
ถามว่าเอาไหมที่ร่างมาเนี่ย
เห็นหมดทั้งฉบับแล้วมีกี่มาตราฉบับใหม่หมวดหนึ่งหมวดสองเปลี่ยนไปหรือเปล่าใครไปแตะหมวดสถาบันไหมหมวดองคมนตรีถูกแตะไหม
อา ค่ะ
มาตรฐานจริยธรรมยังอยู่ไหมไอ้คนโกงมันดีใจไหมไอ้ร่างใหม่เนี่ย
อืม
แล้วค่อยไปถามประชาชนว่าเอาไหม นี่คือสรุปนะผมอธิบายให้
ค่ะ
ความเห็นของสำนักกฎหมายสำนักเลขาธิการวุฒิสภา
ส่งถึงอาจารย์วันนอร์
แล้วประกอบรัฐธรรมนูญมาตราสองสองหนึ่งวรรคสี่ที่บัญญัติว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีผลเป็นเด็ดขาดผูกพันรัฐสภาครม.ศาลองค์กรอิสระหน่วยงานรัฐ
อืม
อ้างอิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ นะเมื่อปีห้าห้าและคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปีหกสี่
ค่ะ
นะระบุ นะว่า ให้ประชาชนนะลงประชามติอย่างไรอย่างไงบ้าง
อืม
นะ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าความเห็นของสำนักกฎหมายเนี่ยท่านประธานวุฒิสภาคนปัจจุบัน นายมงคลสุรสัจจะ ในฐานะรองประธานรัฐสภาทำหนังสือแจ้งต่อประธานวันมูฮัมหมัดนอมทาเพื่อทราบและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และคาดว่านี่น่าจะเป็นท่าทีของสวส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ
อ้าว ถ้าเป็นส
อันนี้คือรายงานข่าว
ถ้าสวส่วนใหญ่คิดแบบนี้นี่ ว่าพรุ่งนี้จะเดือดไหมเนี่ย
คือข้อมูลเพิ่มเติมทีนี้นะ
ค่ะ
กติกาวันพรุ่งนี้คือ จะรับหลักการวาระหนึ่งได้เนี่ย
อืม
นะ ต้องมี เงื่อนไข ไม่ใช่เสียงข้างมากอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ต้องมีเสียงของสสฝ่ายค้านสนับสนุนด้วย ต้องมีเสียงของสวสนับสนุนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของสวที่มีอยู่
ก็ หกสิบเจ็ด คนอะ
หกสิบเจ็ดคน
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าหนึ่ง ได้เสียงของฝ่ายค้านไหมได้มากันตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็ส้มไง
ได้อยู่แล้ว
ก็เพื่อไทยกับส้มไง
เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ปลดล็อกเงื่อนไขแรกไปแล้ว
ค่ะ
เงื่อนไขสองก็คือ ต้องได้สวหกสิบเจ็ดขึ้นไป
อ่า